นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สสน่านและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรกล่าวถึงกรณีวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าวันนี้พลเอกประยุทธ์ยังไม่ได้แสดงท่าทีใดๆซึ่งยังเหลือเวลาอยู่เพราะหากดูเวลาจริงๆจะครบกำหนดในเวลาศูนย์นาฬิกาวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมจะถือว่าเกิน แปด ปีก็หวังว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นแต่เราก็รอให้หมดเวลาและดูว่าท่านจะมีการแสดงออกอย่างไรเพราะที่เสนอไปก็แค่ขอให้ท่านยอมรับในหลักนิติธรรมเท่านั้น คือการปฏิบัติตามกฎหมายที่เขียนไว้โดยท่านควรเป็นคนตัดสินใจเองไม่ควรให้ศาลรัฐธรรมนูญหรือประชาชนเป็นผู้ตัดสินนายแพทย์ชลน่านกล่าวต่อว่าแม้ว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านจะยื่นคำร้องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญแล้ว ซึ่งก็จะต้องเข้าสู่กระบวนการที่ตุลาการจะพิจารณาในส่วนนี้เราต้องรอว่าท่านจะรับไว้พิจารณาหรือไม่เรามั่นใจว่าศาลน่าจะรับไว้เพราะเป็นคำร้องที่ชอบด้วยบทบัญญัติของกฎหมายรัฐธรรมนูญหากศาลรับไว้พิจารณาและมีคำสั่งให้นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่ทั้งนี้ตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญจะต้องมีนายกรักษาการโดยเลือกจากคณะรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรีที่ได้รับมอบหมายขณะนี้มีการมอบหมายพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐระหว่างรอคำวินิจฉัยฝ่ายค้านจะมีการประชุมในวันพรุ่งนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีแต่หากศาลมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แม้ไม่มีกฎหมายใดบัญญัติแต่พลเอกประยุทธ์ก็ไม่ควรมาปฏิบัติราชการนายแพทย์ชลน่านกล่าว เมื่อถามว่าการดำรงตำแหน่งครบ แปด ปีของพลเอกประยุทธ์จะกระทบต่อการพิจารณากฎหมายของสภาหรือไม่นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าจริงๆไม่เกี่ยวข้องกันโดยตรงฝ่ายนิติบัญญัติมีหน้าที่พิจารณากฎหมายที่ฝ่ายบริหารส่งมาเพื่อที่จะให้ฝ่ายบริหารนำไปบังคับใช้ไม่ว่าพลเอกประยุทธ์จะพ้นจากตำแหน่งหรือไม่ก็ตามฝ่ายสภาต้องทำหน้าที่ต่อไป